พ่อบ้านแม่บ้านหลายๆท่านเคยเจอปัญหานี้ไหมคะ ข้าวเน่าเสียบูดคาหม้อ หุงข้าวไม่ทันข้ามวันข้าวก็เน่าก็เสียก็มีกลิ่นแล้วนะคะ และหุงข้าวอย่างไรให้ข้าวเป็นเม็ดเป็นตัวกินแล้วมีความอร่อย เดี๋ยววันนี้เรามีเคล็ดลับมาฝากทุกๆท่านกันค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอแค่เล็กก็ฝากทุกท่านที่เข้ามา ทั้งคนเก่าที่ยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็คนใหม่ ช่วยกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ ค่ะหม้อข้าวของแค่เลเนี่ยตอนนี้ใช้มานานแล้วนะคะ สองถึงสาม ปีแล้วค่ะ แล้วเวลาหุงข้าวเนี่ยมันจะเริ่มไม่ดีแล้ว เริ่มบูดเริ่มเสียง่ายมากๆเลย หุงเช้าตอนเย็นก็บูด สาเหตุเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ฝังตัวอยู่ในหม้อข้าวนะคะ แก้ปัญหาหลายวิธีก็ไม่หาย เดี๋ยวเรามาลองแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้กันดูค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำการเช็ดก้นหม้อให้เรียบร้อยให้แห้งนะคะ จากนั้นก็ใส่กระป่นลงไปได้เลย ปริมาณก็ใส่ให้หนักมือได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราใส่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ก็ทำการกดหุงได้เลย หลังจากที่น้ำเดือดพล่านแบบนี้แล้วนะคะ ก็ทำการ เอ่อ เปิดฝาหม้อชักปลั๊กออกได้เลย ไม่ต้องรอให้เขาเด้งเนาะ จากนั้นค่ะ ก็นำมาล้างน้ำเปล่าทำความสะอาด การล้างน้ำเปล่าทำความสะอาดนะคะ ก็ไม่ต้องใช้น้ำยาล้างจานนะคะ ล้างกับน้ำเปล่าแบบนี้ได้เลยค่ะ เมื่อล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็นำมาตากแดดได้เลย แดดจัดๆนะคะ ก็ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แต่ว่าถ้าแดดไม่มากก็ประมาณ แปด ชั่วโมงค่ะ อันนี้คือหม้อที่แค่เลยตากแดดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจาก เอ่อ แดดที่บ้านวันนี้ไม่แรงมาก ก็แค่เลยตากไว้ทั้งหมด แปด ชั่วโมงเลยนะคะเนี่ย จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการหุงข้าวให้น่าทานกันค่ะ แล้วก็บูดช้านะคะ ก็ซาวข้าวใส่น้ำหุงตามปกติได้เลย จากนั้นก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไป สิบ กว่าหยดนะคะ แล้วก็นำมาหุงได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าที่เราใส่น้ำส้มสายชูลงไปข้าวจะเปรี้ยว มันไม่เปรี้ยวนะคะเพื่อนๆค่ะ เมื่อข้าวสุก ข้าวก็จะกินได้ตามปกติค่ะ ที่สำคัญนะคะ ข้าวเป็นเม็ดเป็นตัวเลี้ยงสวยมากๆเลยค่ะ ใครที่เจอปัญหานี้ก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ